โอเค
มาเรามาแนะนำตัวแขกรับเชิญเรากันหน่อยดีกว่า
โอเคครับ สวัสดีครับผมมากิโตโจครับผมเป็นคนแปลเพลงในช่อง ScarletteBand ครับ แล้วก็เป็นเอ่อเขาให้ผมบอกว่าผมเป็นชิไฮนิน
ซีเรียส
<laughs> อ่าแต่ผมก็เป็น manager นะครับเป็น manager ครับผม
ซีเรียส ซีเรียส สวัสดีครับผม ก็ผมนัสือนะครับ นักร้องนำแล้วก็บอสแห่งวง Scarlet ครับผม
บอส
ยินดีที่รู้จักทุกคนครับ
บอส
อืม
ถ้าพี่นัทโอนโอนมาห้าร้อยจะได้เสียงเลื่อยด้วยนะคะ
เสียงเลื่อยเหรอครับ
อืม
ห้าร้อย พี่ว่าพี่ไปซื้อเลื่อยจริงดีกว่า <laughs>
คุณกัสถามพี่นัทว่าพี่นัท
ครับ
กินอะไรเข้าไปถึงสวยขนาดนี้ครับ
กินอะไรเข้าไปเหรอครับ ก็ซื้อกล้องแพง ๆ ครับ แล้วก็เซตดี ๆ ครับ
<laughs>
สมาชิกในวงแต่ละคนเป็นใครบ้างแล้วแต่ละคนมีจุดเด่นกันยังไง
เอาเอาวาวาก่อน
วา นี่คือวานะครับนี่คือวา
อ่าวานี่คือหน้าตาทีมแบบนี้
ต๊อบ นี่ต๊อบนะครับ
อ่าท็อปท็อปท็อปนี่เขาเขาจะ
คนนี้จะมีพกหัว
ใส่แว่นดำมีผ้าโพกหัว
ใช
ใช่
่
พลาสติด
ถ้าติดไปไปทั้งแผงเลย
ยกมาทั้งฐาน อ่า
<laughs> นี่
นะฮะ
นะครับ
ครับพาร์ตี้จะชอบใส่ใส่เสื้อแบบเป็นเหมือนลายมาเฟียมาเฟียหน่อยเสื้อลายดอก
อ่
ใช่ เสื้อลายดอก
อ่าใส่เชิ้ตแล้วก็พี่นัทกับผมนะฮะ
า
ใช่
ครบห้าคนใช่
ต๊อบเป็นมือกีตาร์ของวงนะครับ เล่นกีตาร์เก่งนะครับ
อืม
เขามี เอฟ ซี มาก่อนที่จะเข้าวงผมอีก
ครับ
นะฮะ เขาเป็นมือกีตาร์สายเล่นทุกอย่าง เล่นกับทุกคน รู้จักทุกคน ใครแล้วแต่คุณเลือกเลย
ต่อไป
เอา
เอาวาวาวาละกันวา
วาวาวา
นี่คนต่อไปนะคะ
อ่า
นี่คือวา
วาครับผมคนนี้คนนี้เขาจะเป็นมือเบสแล้วก็เป็นคนตัดต่ออืม
อืม
โอ
เราใช้เราใช้คำศัพท์ว่าอะไรนะเป็น director เรื่องภาพ
้ อืม
ไดเรกเตอร์เรื่องภาพ
อ่า
แล้วก็เป็นอารมณ์
ใช่
Graphic Designer
ใช่เขาจะเป็นคนตัดต่อภาพนิ่งตัดต่อคลิปวิดีโอที่เราเห็นกันในช่องนั่นแหละคนนี้แหละเป็นคนตัด
ก็คือ ค่ะ อ่า ก็คือเป็นฝีมือคน
ครับ เป็น
อืม
นี้นี่เอง
ตากล้อง
ใช่เรื่องภาพ
ใช่ พัดที่เป็นมือกลองเข้ามาทีหลังเป็นเป็นน้องใหม่นะฮะเป็นน้องใหม่ใน
ค่ะ
อืม
วงแล้วก็เอ่อเขาเป็นคนทำกลองเป็นหลักแต่ก็มีเสียง synth เสียงอะไรที่เป็นเป็นแบบเปียโนคีย์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยในเพลงใช่ไหม
คีย์บอร์ด อืมใช่
คนนี้จะรับผิดชอบเรื่องอ่าวารับผิดชอบเรื่องภาพแล้วคนนี้ก็จะมีเสียงครึ่งหนึ่งกับพี่นัทเลย
โอเค อีกคนหนึ่งนะครับ คนที่สี่ โจก็จะเป็น Manager นะครับ นั่งอยู่ตรงข้างหน้าทุกคนนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็เป็น
ตรงนี้นะคะ
ไม่ได้เป็นสมาชิกในแง่ Musician
อืม
อ่า แต่เป็นคนทำประเภท Marketing แปลเพลง จัดเลือกเพลง หา connection blah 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 อารมณ์ประมาณนั้น
โอเคโอเคก็พี่นัทพี่นัทเนี่ยเป็นนักร้องแล้วก็เป็นมือกีตาร์ของวงนะฮะคือตอนแรก
อืม
คือเขาเป็นคนขึ้นโครงเพลงทุกอย่างในการ cover เพลง ในในช่องเราทั้งหมดคือสมมติผมเราเลือกเพลงได้แล้วพี่นัทก็จะเป็นคนขึ้นโครงเพลงแล้วก็นำไปก่อนแล้วก็ค่อยส่งให้คนอื่นต่อในภายหลังนะฮะ
อืม
แล้วอยากทราบ
อืม
<chuckles>
ว่าแต่ละคนเจอกันได้ยังไงเหรอคะ
พี่นัทต้องเป็นคนเล่าเนาะข้อนี้เพราะว่าพี่นัทพี่นัทเป็นคนที่อยู่ในวงมาตั้งแต่ต้นจนจบ
นะครับ ยุคที่เริ่มทำ YouTube ดีกว่า เออ ขอพูดอย่างนี้แล้วกันเป็น
อืม
เป็น เป็นยุคที่เริ่มทำ YouTube คือยุคที่เริ่มทำ YouTube เนี่ย เราจะมีอยู่ สี่ คนเหมือนเดิมเท่านี้นะครับ ก็คือไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากนักดนตรี คือผมเล่นกีตาร์ร้องเพลง แล้วก็โจนี่เล่นเบสนะครับ บุชจะเล่นกีตาร์ แล้วก็อั๋นเนี่ยจะตีกลอง คือในช่วงยุคก่อนอ่ะ มันจะ เราจะต้องหาพื้นที่สำหรับโชว์ สำหรับไลฟ์
อืม
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ไลฟ์แบบจังหวะนี้นะ เป็นคอนเสิร์ตอะ you know
อืมเมื่อก่อนมันก็
อืม
อ๋อ
ยังไม่ค่อยมีสตรีมมิ่งอะไรแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ แทบจะไม่มีเลยแหละ
เราต้องไปเล่นตามงาน
เราก็จะหาพื้นที่ <chuckles> ที่เราจะเล่นของเราเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาพื้นที่เล่นที่อื่น ซึ่งผมนึกออกอย่างแรกก็เลยก็คือ
อืม
YouTube อืม ขอย้อนกลับไปเรื่อง J-Fest เมื่อกี้นิดนึง คือตอน J-Fest เนี่ย
ได้เลยค่ะ
เราอะข้ามขั้น
ค่ะ
เราข้ามขั้น เล่น J-Trend ใช่ไหม J-Trend เสร็จจะมีไทย
ใช่ค่ะ
Japan ปุ๊บ
อ่า
เล่น J-Trend เสร็จปุ๊บ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาโทรมาหาผม เขาทักเลยว่า เอ้ย Scarlet เล่น J-Fest เปล่า เล่นครับพี่ เล่นแน่นอน อ่า ตอนนั้นรู้สึกว่าครั้งแรกๆเราเล่นเจอกับ เล่นคู่กับเมล
เมโรส
เล่นคู่กับเมลโรส
อา
สองวงนะครับ ก็ใช่ เล่นกันแล้วแซวกันไปแซวกันมา เพราะว่าเมลโรสขึ้นก่อน ผมขึ้นทีหลัง
อืมอืม
คน เอฟ ซี เมลโรสก็จะบอกว่า โอ้โห ดีนะเมลโรสมี Scarlet เล่นปิดให้ เอฟ ซี สกาเลตก็จะบอกว่า
อืม
โอ้ ดีนะมีเมลโรสเล่นเปิดให้ <chuckles> เมลโรสขึ้นนี่สาวๆกรี๊ด Scarlet ขึ้นมีแต่เสียงผู้ชาย เฮ้ อะไรวะ
เย้ เป็นการแบ่งแยกอย่างชัดเจน
คือเปลี่ยน เปลี่ยนจาก
ชัดเจนมาก
เปลี่ยนจากดอกกุหลาบเป็นแท่งไฟอ่ะ
ใช
งั้นเรามาคั่นรายการกันหน่อยดีกว่า
่
ด้วยเกม
อืม
ทายเงา
เกม เทางาย
หืม
เทาไง
เทางาย ทายเงา
ไง
เรามาพักเบรกกันสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าทั้งสองคนสามารถเดาได้ครบทั้งห้าภาพ
แค่ภาพเดียว
ลูเซียจะให้มงกุฎทั้งสองคนเป็นรางวัล
มงกุฎ
Yes โจเพื่อมงกุฎ เราต้อง
เออมงกุฎ
ให้เพื่อมงกุฎ
โอเค
แน่นอนจังหวะนี้
ค่ะ
เราครบเพลงอะไรปะ
รูปแรกนั่นก็คือ
ครบแล้ว
นี่แน่ เป็นตัวละครจาก
นี่แน่
Anime เรื่องอะไรคะ ถ้า
เอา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 คำถามดีก่อนพี่นัท
ฮะ
จะจะเอาคอนเทนต์หรือเอาอะไร
ฮะ เอามงกุฎ
เอามงกุฎใช่ไหมเอามงกุฎนะ
จะเอามงกุฎ
มงกุฎ
เอามงกุฎก็ชัดเจนครับมีตัวเดียวยุย
ครับ คือ ดูจากเคองครับ
ยอง
ใช้กีตาร์กิฟสัน
ครับ
ปิ๊งป่องค่ะ ถูกต้องตัวละครแรกก็คือฮิราซาวะยุยจากเรื่องเค
เออ
เรียบร้อย
องนะคะ
เย
เย้
้
เดี๋ยวให้มงกุฎคนละอันเลยดีกว่าเป็นสองอัน ถ้าเกิดว่าทายข้อห้าถูก
โอ้โห จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
จะได้ไม่ต้องแย่ง
ใช่
<laughs>
กัน โอเค
ค่ะ ก็รูปสุดท้ายไม่มีทางรู้หรอกลูเซียบอกเลยเพราะมันไม่ได้เป็น
อื้อฮือ
Anime คนคนนั้นคือใคร
อืม
อืม
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
น่า
เขาชอบกินไข่เต่า
<chuckles>
ใช่เออ
เอาไงต่อวะ
มีคอมเมนต์ด้วย เออ แต่จันเจ้าชอบกินโอเล่ มีใครทันเปล่าวะ <chuckles>
ทันผมทัน
เพราะว่าเรารู้สึกว่านี่คือท่านเปา
เออมัน
เปาบุ้นจิ้นครับผม <chuckles>
เปาบุ้นจิ้นค่ะ ถูกต้องแล้ว
เย้
เย้ ได้มงกุฎกันไปนะคะ คนละอัน
โอ้โห
ขอบคุณคร
ดังสัญญา
ขอบคุณครับ
ับ
ไว้ใจคอไม่ดีแล้ว <chuckles>
<laughs>
ครับผม
พี่โจคะอยากทราบว่าอะไรทำให้พี่โจกับวง Scarlet นี้เริ่ม cover เพลงเป็นภาษาไทยเหรอคะ
โอเค
เอาเอางี้ไหมเอาแบบคำเดียวแล้วจบเลยนะ
ค่ะ
<chuckles>
เอาญี่ปุ่นแล้วไปไม่รอดครับ
เอ้า ค่ะ
<laughs>
เฮียไม่ต้องมาแต่งเติมอะไรทั้งนั้นเออ
<laughs>
คบญี่ปุ่นอย่างเดียวอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ไม่รอดครับต้องหาอย่างอื่น
เดี๋ยวเรามาช่วงสุดท้ายของเราก็คือล้างบาปนั่นเอง
ล้างบาป
อืม <chuckles>
โดยช่วงนี้ของเรานะคะก็จะเป็นช่วงที่ให้พี่ๆทั้งสองคนได้โอกาสในการล้างบาปกัน โดยการสารภาพบาปเรื่องที่คิดว่าบาปที่สุดในชีวิต หรือจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวที่สุดในชีวิตที่เคยทำมาแล้วแบบถ้าย้อนกลับไปได้อยากกลับไปตบหัวตัวเองสักที
ผมขอสารภาพ แต่ว่าผมไม่รู้สึกผิดหรอกนะ
อืมเราต้องเอามือกุมไหมครับแบบว่าสารภาพเอามือกุม
อา โอเค ไม่สารภาพกับหลวงพ่อนี่เราต้องนั่งแล้วก็มีแบบ กั้นอยู่นี้
อ่า
ใช่ไหม
อ่าพูดมาโยมพูดมา
อา โยมเหรอ เขา ลูเซียเขาฟังอยู่
โยม
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่คุณคุณรออยู่นอกโบสถ์นู่น
โอเคโอเคโอเคผมรออยู่นอกบท
ก็ไปเล่น อาร์ โอ วี ใครตามทันไลฟ์นั้นก็ ก็จะเห็นนะครับว่า โอเค มีคนปั่นเยอะมาก แล้วก็ อาร์ โอ วี เนี่ยมันจะเป็นเกมที่เกรียนเยอะ
อืม
ไม่ยื้อ ไม่ ขอไม่คืนคำพูด เกรียนเยอะนะครับก็จะมีคนที่มาคอมมงคอมเมนต์นู่นนั่นนี่
ค่ะ
มาแบบว่า เฮ้ย พี่ทำอย่างงู้นดิ ไอ้พี่ซื้อตัวนี้ดิวะ เฮ้ย พี่ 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 ท่านนี้เขาแตกนั่นนี่ไม่จริง แล้วก็มันมีอยู่อันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเบนสายตาจากมันไม่ได้เพราะมันคือโดเนท
อืม
มันคือโดเนทเว้ย
บังคับอ่าน
มันก็เลยต้องอ่าน พี่เห็นพี่เล่นแล้วอึดอัดว่ะ ใครไม่รู้ถ้าคุณอยู่ในนี้นะ ก็มาเล่นเองดีวะ แค่ เออ ทำไมวะ steam ต้อง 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 ต้องปล่อยเหรอ โดเนทสิบบาทมาเพื่อที่จะพูดอย่างนี้ต้องปล่อยเหรอ ไม่ปล่อยเว้ย
ผมกับปู้ที่อยู่ในไลฟ์เดียวกับพี่อ่ะผมได้ยินเสียงปู้บอกอุ้ย <laughs>
อุ้ย มีคน toxic คือผู้กำลังตีป้อมอยู่ไง เราก็แบบว่าเออ
เออ
ซื้อของก็แบบ โอ้ย ของกดไม่ทันนู่นนั่นนี่ก็ไม่เคยเล่นนะ เล่นครั้งแรกอะ เอาแล้วนะวะ
คือของของพี่เนี่ยมันจะไม่ใช่ feel เดือดครับมันจะเป็น feel สำนึกผิดนะครับคือ Scarlet เนี่ยในช่วงที่พี่ยังเล่นเบสอยู่นะครับคือช่วงนั้นก็จะมีการไปค้างบ้านพี่นัทกันทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์นะฮะชักโครกบ้านพี่นัทนะครับเขามีกลไกพิสดารดึงเอ่อเขาจะเรียกว่ากดห้าวิ
อืม
ของเขานะฮะที่สมมติถ้ากดชักโครกเนี่ยเขาจะต้องมีกดค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้ามันถึงจะลงพี่ก็ปวดท้องครั้งแรกในชีวิตที่อยู่บ้านพี่นัท
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ เต็มที่เลยโอ้นี่มันห้องแห่งการปลดทุกข์ช่วงเวลาแห่งความสุขก็เต็มที่
อืม
เอ้ยเป็นการบรรยายที่เห็นภาพ
นะ แหมคนกดชักโครกอ่ะคุณใครมันจะไปกดห้าวิใครจะไปรู้ว่ามันจะกดห้าวิพอมันกดไม่ลงใช่ไหมแล้วพี่อ่ะไม่ได้ติดนิสัยการอ่าเอามือถือเข้าไปในห้องน้ำพี่ก็โอเคมันกดไม่ลงไม่ลงแล้วก็ไอ้เหี้ย กดครั้งที่สองก็ไม่ลงทำยังไงก็ไม่ลง ทำไงดีวะก่อนหน้านั้นอ่ะมันก็ต้องปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนแล้วก็ออกมาจากห้องน้ำเพื่อที่แบบพี่นัท มันกดส้วมไม่ลงเว้ยพี่
เออ
ทำไงดีวะเอ้ยมันต้องมีกดห้าวงห้าวิจริงเหรอพี่เออเดี๋ยวมันต้องกดแบบกดมึงนับเลยกดแล้วหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวลองไปจัดการดูเออช่วงเวลาที่เอามาปรึกษากันเนี่ยมันก็มีไอ้บุ๊ทไอ้อั๋นก็มาล้อใช่ไหมว่าว้ายกดส้วมไม่ลงไอ้เจ้ากดส้วมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ล้อกันพี่ก็แบบเออมีหัวร้อนมีด่ากันบ้างก็คุยกันอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้านาทีประมาณนั้นนะครับแล้วพี่ก็เดินกลับไปโอเคกูรู้วิธีแล้วกูจะไปเคลียร์ของตัวเองเออพอเปิดประตูห้องน้ำมาปุ๊บเจอแม่พี่นัทกำลังปั๊มส้วม
ค่ะ
<laughs>
แม่แม่จ๋าแม่ ผมขอโทษแม่ผมผม ผมรู้สึกผิดกับแม่จริงว่ะ มันนึกออกไหมคือ
เออ
แค่แม่เราอ่ะแค่แม่เราแบบแม่แท้ๆอะเรายังเกรงใจเลยเว้ยที่ต้องมาทำแบบเนี้ยแต่นี่คือแม่พี่นัทแม่คนอื่นอ่ะที่กำลัง ของกูอยู่นี่มันลง
งั้นเรามารับรางวัลกันเลยดีกว่ากับถ้วยรางวัลสกาเลตอันนี้ถ้วยรางวัลคนดีกิตติมศักดิ์นะคะเย
คุณครับ
คนดีกิตติม้ศักดิ์
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนอนกันให้อร่อยนะสุดท้าย love honey บ๊ายบาย ก๊อกก๊อกตอนนี้ลูเซียมี membership แล้วนะคะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาททุกคนก็จะมีไอคอนสุดน่ารักต่อท้ายชื่อหรือถ้ายังไม่ว้าวซ่าพอลูเซียก็มีระดับที่สองและระดับที่สามที่จะให้ทุกคนได้รับชมคลิปลับสุดพิเศษที่มีแค่เราสองคนที่รู้รีบมาสมัครกันเยอะๆนะ จุ๊บ